สวัสดีค่ะ เล่นว่านอ่านตำราของวรากรสมุนไพรมาถึงตอนที่หกสิบเจ็ดแล้วนะคะ อันนี้ตามตำราของหลวงประพัฒน์นะคะ ว่านชื่อว่าว่านแสงจันทร์ ต้นและหัวดังขมิ้นขาว ขมิ้นขาวด้วยนะ ใบและต้นเขียว กลางใบแดง เนื้อในสีโศก คือเรื่องของสีอ่ะ คนโบราณนะคะ สีโศกเนี่ยหมายถึงสีเขียวอ่อน และถ้าเมื่อไหร่ที่เขาพูดว่าสีเขียวอ่ะจะหมายถึงสีม่วง ลองไปดูใน ตำรายาเล่มเก่าๆที่พูดถึงสีดอกของต้นอังกาบดูนะคะ เขาจะเรียก ต้นอังกาบว่ามีดอกสีเขียว ซึ่งจริงๆดอกเขาจะเป็นสีม่วง มี สรรพคุณใช้แก้พิษสุนัข ดูเขาเขียนคำว่าสุนัข บ้ากัดพิษจระเข้พิษเสือและพิษสัตว์ต่างๆที่กัดกระทำให้ปวดข้าง ให้หายพิษใช้ฝนกับน้ำหรือเหล้าให้รับประทาน และทาปากแผลให้รอบๆอย่าให้ถูกปากแผลถ้ากัดใหม่ๆใช้กากพอกปากปากแผล ว่านแสงจันทร์เป็นว่านตัวหนึ่งที่เราทึ่งนะแต่เราคิดว่าทุกวันนี้ยากนักที่คนครอบครองจะหาได้จริงและการพิสูจน์มันก็ค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าพิสูจน์ เรื่องแบบนี้คือพิสูจน์ด้วยสรรพคุณว่าเขารักษาได้จริงหรือเปล่าซึ่งมันก็เสี่ยงแต่ในเมื่อสมัยก่อนอ่ะเขาไม่ได้มีทางเลือกมากมายเนาะ ถ้าใครติดตามเรามาตั้งแต่สมัยที่เรายังเริ่มสะสมสมุนไพรใหม่ๆก็จะรู้ว่า สิ่งที่เราสนใจมากที่สุดเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือสมุนไพรที่รักษาโรคพิษสุนัขบ้า เพราะว่า คือเราอะจบพยาบาลมาแล้วก็ทำงานอยู่ ในสถานพยาบาลสถานบริการของสาธารณสุขตั้งแต่สถานีอนามัยมาจนถึง สาธารณสุขอำเภอมาจนถึงสาธารณสุขสาธารณสุขจังหวัดเป็น ที่สุดท้ายก่อนที่เราจะ early ออกมาเล่นเรื่องสมุนไพรสะสม พันธุ์พืชอย่างจริงจังเนี่ย เราจะสนใจเรื่องของพิษสุนัขบ้ามาตลอดเพราะอะไร เพราะว่าการที่โดนสุนัขบ้ากัดหรือแมวบ้าคือเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยถ้าเริ่มมีอาการเมื่อไหร่รักษาไม่หายแล้วก็ตายอย่างทรมาน เราอะไม่เคยเห็นของจริงหรอกเพราะว่านานๆจะเจอสักเคสหนึ่งจะได้ยินข่าวสักเคสหนึ่งแต่ที่เรารู้ก็คือคนไข้จะตายด้วยความทรมานมากและที่สำคัญยาแผนปัจจุบันไม่มีทางรักษาสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือเมื่อโดนหมาบ้ากัดหรือสงสัยว่าหมาบ้ากัดก็จะฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าซึ่งใครซึ่งใครที่ lost ไปคือ lost case ไปไม่ไม่ไม่รู้ว่าโดน หมาหรือโดนสัตว์ เลี้ยงลูกด้วยนมต่างๆจะเป็นกระรอกเป็นแมวเป็นอะไรเนี่ย กัดเข้าไปแล้ว เกิดเป็นโรคพิษสุนัขบ้าขึ้นมาเนี่ย รักษาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มียาตัวไหนที่รักษาโรคพิษสุนัขบ้าที่มีอาการแล้วได้ ทำให้เราสนใจมากว่าทำไมในตำรายาโบราณหรือในตำราว่านน่ะพูดถึงการรักษาโรคพิษสุนัขบ้าได้ เดี๋ยวเราจะเจาะเรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังเอาไว้เป็นกรณีศึกษานะคะ ถ้าใครคิดว่าโอ้ยสมัยนี้แล้วยังจะไป ใช้สมุนไพรใช้ว่านอยู่ ก็ยังจะขอบอกว่าจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มียาแผนปัจจุบันตัวไหน หรือวิธีการใดที่รักษาคนที่เป็น โรคพิษสุนัขบ้า ที่มีอาการแล้วให้หายได้นะคะ ตายสถานเดียว ซึ่งมันน่าเสียดายอะถ้ามันไม่เคยมีบันทึกไว้แต่โบราณว่าภูมิปัญญาของไทยเราสามารถรักษาได้ เราก็ต้องทำใจ แต่ในเมื่อมีอ่ะทำไมหน่วยงานที่รับผิดชอบหรือ ไม่รู้สินะ ไม่พูด อ่ะ ผ่าน ทีนี้เห็นไหมคะ เรื่องพิษจระเข้อ่ะ มันคงเป็นเรื่องที่ หรือพิษเสือเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไกลตัวของคนยุคนี้แล้ว แต่เมื่อก่อนเนี่ย มันจะเป็นป่าเป็นดงและในแม่น้ำก็เต็มไปด้วยจระเข้เนาะ เรื่องราวของชาละวันถึงได้เกิดขึ้น ตำนานอะไรต่างๆพวกเนี้ย สมัยแม่เราอะ เวลาที่เดินป่า แล้วตาเราอะเป็นนายฮ้อยเก่า นายฮ้อยเมื่อก่อนน่ะ เป็นนายฮ้อยจริงๆนะคะ เป็นนายฮ้อยจริงๆก็คือเขาจะต้องต้อนฝูงวัวฝูงควายไปขายจากอีสานขึ้นขึ้นไปขายที่กรุงเทพน่ะ ผ่านดงพญาไฟนะ ไม่เจ๋งจริงเนี่ยไม่รอดนะ <laughs> แล้วเราก็ยังสงสัยว่าสมัยเนี้ยนายฮ้อยเนี่ย เขาทำอะไรเขาถึงเป็นนายฮ้อยเนาะ อ่ะ ไม่พาดพิงไม่พาดพิง พิษเสือพิษจระเข้แสดงว่าพิษพวกเนี้ยที่คนสมัยก่อนโดนกัดกันเยอะๆทำให้มีอาการปวดข้างคือคุ้มข้างได้หรอ เราก็ไม่รู้เนาะมันเกิดไม่ทัน และพิษสัตว์ต่างๆ ลองเม้นกันมาดูนะคะว่าสัตว์อะไรที่ทำให้คุ้มข้างบ้าง อย่างพิษแมงมุมนี่ก็ไม่ธรรมดานะ พิษแมงมุมก็ไม่ธรรมดา อาการของคนที่โดนแมงมุมกัดก็คือ ทุกครั้ง ที่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนจะตกอ่ะ คนพวกเนี้ยจะปวด จะปวดข้างที่โดนกัด แล้วก็จะมีอาการแขนขาซีกนั้นน่ะ หมดกำลัง อันเนี้ยเรื่องของพิษแมงมุมอ่ะ เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราจะรวบรวมมาให้ แมงมุมถึงไม่ได้กัดตายเพราะเราไม่มีแม่ไม้ดำอยู่ในในประเทศของเรา แต่ว่า พิษแมงมุมธรรมดาเนี่ยแหละ ก็สาหัสอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วเราจำไม่ได้ว่างูเหลือมหรืองูหลามที่บอกว่าไม่มีพิษน่ะ ชนิดใดชนิดหนึ่งมีพิษนะคะ คนโบราณถือว่ามีพิษนะ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะเขาก็รวบรวมวิธีแก้เสาะแสวงหาภูมิรู้ภูมิปัญญาต่างๆมามากแล้ว เพียงแต่ว่าโดนคนรุ่นหลังดูถูกว่ามันเป็นของโบราณค้ำคึไร้สาระ มันก็เลย สูญหายไป คนไม่เห็นคุณค่าเนาะ ที่กัดกระทำให้ปวดคลั่งให้หายพิษ ใช้ฝนกับน้ำหรือเหล้า เราอยากรู้จังเลยว่าใครยังมีว่านแสงจันทร์อยู่เราอะเคยสั่งซื้อมาสองสามครั้งซึ่งมันก็รอดยากมาก แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจริงหรือไม่จริงเนาะเอาเป็นว่า ถ้าต้นและหัวเหมือนขมิ้นขาว ขมิ้นขาวก็คงจะเป็นว่านม่วงหรือขมิ้นขาวธรรมดาที่เราใช้กินเป็น ผักเคียงอะเนาะ ใบและต้นเขียวกลางใบแดงเนื้อในหัวต้องสีเขียวอ่อนหรือสีโศกมันก็จะคล้าย คล้ายกลุ่มพวกว่านมหาเมฆว่านหมอกเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าแยกกันได้ยังไง อ่ะมาดูตำราเล่มต่อไปคือตอนแรกอะเราคิดว่าว่านแสงจันทร์น่ะเป็นต้นเดียวกับว่านพระจันทร์ในตำราเล่มแรกที่เราได้เคย อ่านให้ฟังนะคะของอาจารย์ชิดวัฒนะเนี่ย เขาพูดถึงว่านพระจันทร์ แต่ดูแล้วอ่ะน่าจะเป็นคนละตัวด้วยที่ว่าคนละตัวเพราะเพราะฤทธิ์เขาไปคนละฤทธิ์กัน เนี่ย ทำเพื่อ เพื่อให้เป็นที่รักแก่เทวดาและมนุษย์ทั่วทิศาเนี่ย วิธีบูชาหรือวิธีพลีก็ลึกซึ้งยากมาก <laughs> อ่ะมาดู ตำราที่พูดถึงว่านแสงจันทร์เล่มต่อไปนะคะ ว่านแสงจันทร์ อันนี้บรรยายเหมือนกันเปียบขออนุญาตไม่อ่านซ้ำนะคะ อ่ะเล่มต่อไป บางทีเราอาจจะลืมพลิกปกแต่ก็ให้รู้ว่าเราไล่เรียงไล่เรียงเหมือนกันหมดนะคะก็คือของหลวงประพัฒน์แล้วก็มีตำราดูพระธาตุ ตำรากระบินว่านของ ร้อย ร้อยตีสวิง แล้วก็ของอาจารย์ชั้นแล้วก็ของอาจารย์เลื่อนแล้วก็จะไล่แบบนี้ในทุกคลิปก็จะวางบนโต๊ะคาไว้อย่างนี้แหละ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวสักครู่ อ่ะตำราของร้อยตีสวิงท่านพูดถึงว่านแสงจันทร์ไว้ ลอกมาแบบเดียวกันเป๊ะ ต้นจริงน่าจะไม่มีใครปรากฏหรือไม่มีการรักษาที่จะพิสูจน์ความจริงของว่านได้แล้วนะคะ ตำราเล่มต่อไปของอาจารย์ชั้นว่านแสงจันทร์ต้นหัวเหมือนขมิ้นขาวมหาเสน่ห์อันนี้อันนี้ระบุเลยว่าเหมือนขมิ้นขาวมหาเสน่ห์ ซึ่งขมิ้นขาวมหาเสน่ห์ต้นจริงทุกวันนี้ <laughs> ก็หาไม่ได้แล้วเหมือนกันใบต้นเขียวกลางใบแดงเนื้อในเป็นสีโศก ว่านนี้ ใช้ในทางเมตตามหานิยม อันนี้ใช้สองสายเรื่องของความเชื่อแล้วก็เป็นทางยาสมุน พูดถึงในส่วนของสรรพคุณยาสมุนไพรด้วยเนาะถ้าใช้ในทางแก้โรคต่างๆเช่นสุนัขบ้ากัดและพิษสัตว์กัดต่อยสารพัดเคี่ยวงาฝนกับน้ำสุราทาและรับประทานหรือเอาหัวมาพอกปิดแผล พิษปวดจะหายทันที อยากเจอต้นจริงจัง อ่ะ มาดูเล่มสุดท้ายพูดถึงว่านแสงจันทร์ไว้ว่าอย่างไร ลักษณะต้นและหัวคล้ายขมิ้นขาวใบและต้นเขียวกลางใบแดงเนื้อในหัวมีสีโศกเป็นยาแก้พิษสุนัขบ้ากัดพิษจระเข้กัดพิษเสือกัดและพิษสัตว์ต่างๆบรรดาที่มีพิษทำให้ปวดคั่งทำให้พิษเหล่านั้นทุเลาจนหายโดยใช้หัวว่านนี้ฝนกับน้ำหรือเหล้า ให้ทั้งกินและทารอบๆปากแผลระวังอย่าให้ถูกตัวแผล นอกจากเพิ่งกัดใหม่ๆจึงให้โขกหัวว่านพอก ปากแผลแก้ หายปวดและถอนพิษหมดสิ้นใช้ทางเมตตามหานิยมได้อีกด้วย เราว่าว่านตัวนี้น่าสนใจถ้าใครมีตกทอดมาแต่รุ่นบรรพบุรุษก็ขอให้เก็บรักษาแล้วก็ขยายสายพันธุ์ไว้นะคะสักวันหนึ่งมันอาจจะช่วยชีวิตผู้คนได้บ้านเมืองอ่ะอย่าไปคิดแต่ว่ามันเจริญไปหน้า พวกภัยธรรมชาติต่างๆหรือภัยจากมนุษย์ภัยจากสงครามภัยจากสิ่งแวดล้อมสักวันมันก็ต้องย้อนกลับวนเวียนไม่รู้จบกลับไปที่จุดเริ่มต้นใหม่ ใครมีของดีๆสะสมไว้ ก็ต้องได้เปรียบเป็นธรรมดาไม่รู้สิเนาะเราก็อาจจะคิดแบบคนโบราณค่ำคือตกยุค <laughs> อ่ะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะสวัสดีค่ะ